เตรียมความพร้อมหน้างานครับ ต้องราดน้ำให้เปียก เพื่อความจับของปูนที่เราเททับลงไป นี่ก็วางวายเมตร แผ่นพื้นก็จะเชื่อม รอยต่อของแผ่นนะก็จะมีเหล็กไว้เชื่อมติดกันนะครับ เพื่อที่ให้แผ่นเสมอกัน เวลาเทเสร็จแล้วแผ่นจะดู ระดับเดียวกัน ต้องเชื่อมทุกแผ่นนะครับ เชื่อมรอยต่อของแผ่น เหล็กให้มา แล้วก็วางวายเม็ด เดี๋ยวปูนมาวันนี้ใช้ปูน6 คิวครึ่งครับ ก็ใช้คนส่งเอา เพราะใช้เครนก็ไม่คุ้มอะ วันละ 6-7 พัน มาเท6 คิวแป๊บเดียว ก็เอาเงินไปกิน 6-7 พันแล้ว นี่ส่งขึ้นมาก็ ใส่รถเข็นเนี่ยเทใส่รถเข็นก็วิ่งรถเข็นไปดำ ก็ทำนั่งร้านเป็นชั้นๆขึ้นมาส่ง ตรงไหนเมื่อยก็เปลี่ยนกันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เหล็กร้านเหล็กไม่เปิด วันจันทร์เดี๋ยวเหล็กมาทาขึ้นมาทาสีข้างบนเลยเหล็กลงโครงหลังคานะ ทาสีแล้วยกขึ้นง่ายๆเลย
นอนนะสิ ก็เหล็กไม่มา เหล็กมาวันจันทร์อ่ะ
พรุ่งนี้ไปนู่นมีพาไปนู่น ไปตัดหญ้าบ้านนู่น ผู้ชาย เคลียร์พื้นที่ตัดหญ้า ไอ้นั่นห้องน้ำเขาให้ปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำใหม่ โอเคครับ